Clap.
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะพามาทำคลิป TikTok แบบฮิตๆกันนะคะ ที่แบบว่าลบเลขออกแล้วมันก็จะเป็นรูปเรากันนะคะ อย่างแรกต้องมีแอปนี้นะคะ ไอบิสเพน นะคะ พิมพ์ว่า ไอบิสเพน แล้วก็จะเจอเลยนะคะ ibis นะ ไอบิสเพน ค่ะ หลังจากนั้นพอติดตั้งเสร็จ นี่นะคะ แอปก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้ ติดตั้งเสร็จก็กดเปิดเลยค่ะ ตึ้ง กดที่แกลเลอรี่ของฉันนะคะ นี่แล้วก็กดบวกข้างล่างเลยค่ะ ล่างซ้ายสุดนะคะ กดบวก เสร็จแล้วก็กดรูปภาพนำเข้าข้างบนนะคะ กดนำรูปภาพเข้านะคะ ข้างล่างนี้ไม่ต้องกดนะคะ กดแค่นำรูปภาพเข้านะคะ เนี่ยไม่ต้องกดนะคะ นำรูปภาพเข้า กดนำรูปภาพเข้า ปึ้ง สักครู่นะคะ โอเคค่ะ เลือกรูปที่เราชอบเลย จะเอารูปลิซ่าละกันนะคะ กดดั้งเดิมค่ะ กดยกเลิกนะ โอเคค่ะ แล้วก็กดตรงแฟ้มที่มีเลขหนึ่งนะคะ ขวามือนะคะ ไม่ใช่ลูกศรชี้นะ เป็นที่มีเลขหนึ่ง โอเคค่ะ แล้วก็กดบวก layer ข้างๆนะคะ กดบวก layer แล้วก็มาที่แปรงค่ะ กดฟิลเตอร์นะคะ ฟิลเตอร์เนี่ย ฟิลเตอร์นะคะ กดแล้วมันจะไม่มีแบบนี้นะคะ ให้เลื่อนไปให้สุดเลยค่ะ เลื่อนสุดจนคำว่าตารางจำนวนค่ะ เลื่อนให้สุดเลย ก็กดติ๊กถูกนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้นะ โอเค นี่ก็กดที่รูปแปรงเหมือนเดิมนะคะ กดคำว่าถังสีค่ะ ถังสีนะ โอเคค่ะ แล้วก็กดตรงนี้นะคะ ที่เป็นช่องสีดำๆนะคะ เนี่ย แล้วก็เลือกสีเลยค่ะ เราจะเอาเป็นสีน้ำเงิน น้ำเงินดีไหม น้ำเงินโอเคค่ะ นี่แล้วก็กดที่ช่องนะคะ ปึ๊บปึ๊บ หรือจะใครอยากได้เป็นสลับสีก็ได้เหมือนกันนะคะ อืม สามารถซูมเข้าซูมออกได้ด้วยนะคะ แต่ว่าต้องขยายนะ ใช้นิ้วสองนิ้วขยายนะคะ โอเคค่ะ หลังจากนั้นก็ใช้เป็นแปรงเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็เลือกสีเป็นสีดำแล้วกันเนาะ ซูมใกล้ เดี๋ยวไปเขียนเลขกันเลยค่ะ โอเคค่ะ ตอนนี้ก็เขียนเลขเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ กดยางลบ กดยางลบนะ ตอนแรกมันยายังลบไม่ได้นะคะ มันจะเป็นรูปสีขาวนะคะ นี่ปรับยางลบได้ด้วย ตอนมันจะยังลบไม่ได้นะ ลองดูก่อน ลบไม่ได้นะคะ เห็นไหมว่ามันจะเป็นรูปสีขาวให้เรา กดที่เหมือนเดิมเลยนะคะ และเห็นรูปรูปข้างล่างไหมรูปที่เราเลือก กดตรงตารูปข้างล่างนะคะ ปึ๊บ สองทีนะ กดสองทีนะคะ ตารูปข้างล่างอะโอเค นี่ค่ะ แล้วมันก็จะเป็นแบบนี้นะคะ นี่